ครับจะเป็นใครมารู้จักเขากันเลยครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักนิดหนึ่งครับพี่
ค่ะ
ค่ะดิฉันโบกดสุดเครือนะคะ
ค่ะ
Crown Star Director จากกาญจนบุรีค่ะ
ครับ
อืม
เรียกสั้นๆว่า
พี่แหม่มค่ะ
พี่แหม่มนะครับ
พี่แหม่มคุณพี่แหม่มค่ะ
พี่แหม่มครับถามนิดนึงอ่าตำแหน่ง Crown Star Director เนี่ยคือต้องทำอะไรยังไง
ก็จะต้องสร้างผู้นำในสายงานให้ครบด้วยกันทั้งหมดสิบสายงาน
อืม
ที่สายงานยากนะครับ
ค่ะค่ะ ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากอ่า
ค่ะ
อ่า
นั่นคือคำตอบอ่ะแต่ก่อนอื่นครับเปิดประเด็นนี้ต้องถามพี่นิดนึงว่าก่อนอื่นที่พี่จะมาสู่ธุรกิจของคังเซ็นเนี่ย
ค่ะ
พี่ทำประกอบอาชีพอะไรแล้วก็ทำไมถึงก่อนที่จะตัดสินใจเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ทำธุรกิจหลายอย่างนะคะ
คือ
ไม่ว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้า
ค่ะ
ปล่อยเงินกู้มะพร้าวกระเพาะรถป๊อปคืออะไรที่ได้ตังค์อะทำหมดเลย
อืม
มะพร้าวกระเพาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็นไงครับพี่มะพร้าว
ก็ใช้มะพร้าวที่เรารับมาจากภาคใต้ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปกระเทาะเอาเปลือกออก แล้วก็ส่งไปตามร้านขาย
อ๋อที่คั้น
ขาย
อืม
กะทิใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้เรื่องของกำไรเนี่ยพอใช้กับการเงินหมุนเวียนของเราไหมคะ
อ่าธุรกิจเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะธุรกิจเดิมค่ะ
ก็ถือว่าพอ แต่มีความรู้สึกว่ามันจะมีธุรกิจอะไรไหมที่เราไม่ต้องลงทุน
อื
ไม่ต้องเสี่ยงและก็มีความมั่นคง
ม
ครับ
นี่คือคำถามที่ดีมากคือธุรกิจที่เราไม่ต้องลงทุนไม่ต้อง
ก็ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
เสี่ยง
ค่ะ
มันจะมีไหมคะ
มันมีไหมครับคุณผู้ชมครับใช่
มันมีไหมคะท่านผู้ชมไว้อยากจะรู้มีไหมคะคุณพี่แหม่มคะ
ก็แรกๆก็คิดว่าในโลกนี้คงไม่มี นอกจากอาชีพรับราชการในในความรู้สึกในความคิดตอนนั้นนะคะ
เนาะ อ่าค่ะ
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งได้เข้ามาสู่ธุรกิจคังเซ็นเนี่ย ก็ได้รู้แล้วมีธุรกิจหนึ่งก็คือของบริษัทคังเซ็นเคนโก
ที่ไม่ต้องลงทุนก่อน
อืม
ค่ะถูกต้อง
ก็คือสามารถทำธุรกิจได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนซื้อของอะไรต่างๆมากมาย
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราทำธุรกิจง่ายๆ
มันไม่ต้องมีความเสี่ยงด้วย
อ่า ใช่ครับแต่ว่าพอไปเปรียบเทียบกับที่พี่แหม่มเคยทำ
อืม
ค่ะ
มาขายมะพร้าวกระท้อขายเสื้อผ้าเราต้องไปซื้อของนะครับซึ่งเป็นเงินทุนเราเองเนี่ยต้องไปหามาถาเรามีเงินทุนอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปยืมใครแต่ถ้าเราไม่มีต้องไปยืมเขาไปซื้อของมาขายได้ผลกำไรเท่าไหร่ก็ยังคาดไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ อื้ม อืม อืม ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ถือว่าก้าวเข้าสู่ธุรกิจการเงินแห่งนี้
อืม
เขาเรียกว่าไม่ต้องลงทุนแต่ผลประโยชน์คาดเขาเรียกว่าคาดผลประโยชน์ได้ไหมครับคาดคิดว่าจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
อ่าตอนทำก็เข้ามาทำใหม่ๆได้คาดคิดไว้บ้างไหมคะว่าเราจะต้องได้แบบว่าหลักล้านหรือว่าหลักแสนหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า หลักล้านแหละ
คือคาดหวังไหมแรกๆไม่มั่นใจเลยนะว่าเราจะทำได้ไหมเพราะว่าวิ่งหนีได้ถึงห้าปีเต็มเพราะว่าคิดว่าธุรกิจเครือข่ายไม่เหมาะกับเรา
อืม ค่ะ
เราไม่ใช่หรอกต้องคนขายเก่งต้องคนพูดเก่ง
อันนี้ต้องตอบก่อนเลยเพราะว่าคำว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนจะชอบวิ่งหนีแม่ทีมค่ะซึ่งคำนี้จะได้ยินจนแบบติดหูเลย
ค่ะ ค่ะ แต่ของพี่นี่วิ่งหนีทั้งหมดห้าปีด้วยกัน
ค่ะ วิ่งหนี
ห้า
ค่ะ
ห้า
ปีเต็ม
ห้าปี
ปี
เต็ม
ค่ะ
ก่อนที่จะเปิดใจยอมรับ
ค่ะ
กับธุรกิจนี้ค่ะ
แล้วต้องถามพี่นิดนึงว่าทำไมพี่ถึงจะเลือกทำธุรกิจหนึ่งซึ่งเราก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ทำไมเราต้องเลือกทำธุรกิจนี้
ตั้งหลายอย่างอ่ะ
ของพี่นี่
อืม
มีโอกาสก็คือเรื่องของความเกรงใจแม่ทีชวนเข้าประชุมแล้วเข้าไปฟังแล้วก็ได้ได้รับฟังคำว่าเงินสี่ด้านนะคะ
อืม
พอเงินสี่ด้านปุ๊บเริ่มรู้แล้วว่าวันนี้ชีวิตที่เราใช้อยู่เนี่ยมันไม่มีทางรวยได้เลย
อืม
แล้วก็จนกระทั่งไปเห็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จเนี่ยส่งลูกไปเรียนเมืองนอกซึ่งพี่เองเนี่ยในขณะที่ทำธุรกิจหลายอย่างก็รู้สึกว่ามันจะมีธุรกิจอะไรไหมที่สามารถส่งเสริมเราทำให้ลูกเราไปเรียนเมืองนอกได้
อ๋อ
มันก็เลยคิดว่าถ้าเกิดอาชีพนี้มันตอบโจทย์ให้กับชีวิตเราได้เราจะทำ
อ๋อคือก็ทำให้ครอบครัวเราดีขึ้นนะคะสิ่ง
ค่ะ
และสิ่งสำคัญ
ที่สำคัญคือลูก
ค่ะ
ด้วยการศึกษา
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทางเซนก็เลยเห็นถึงการศึกษาของเรียกว่าเยาวชนด้วย
อืม
บุตรหลานของผู้ที่ประกอบอาชีพของทางเซนก็สามารถเรียนได้โดยมีทุนการศึกษาให้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็
อืม
พี่ก็เลยมองเห็นถึงหลักความสำคัญ
ค่ะ
และพี่คิดไหมครับว่าทำไมถึงจะต้องเป็นธุรกิจเครือข่ายของทางเซน
อ๋อทำไมคะ
งานคืองานเครือข่ายเนี่ยถ้าเราเข้ามาทำเราจะรู้เลยว่ามันสามารถหยุดได้ตังค์ป่วยได้ตังค์เที่ยวได้ตังค์แล้วก็สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตที่คือการติดมรดกให้กับลูก
โอ้โห เรียกว่าไม่ต้องหาอยู่ตลอดถ้าเราขายเสื้อผ้าอ่ะวันนี้ฝนตก
ครับ ไม่เปิดร้านก็ไม่ได้เงิน
ไม่ได้เงินถ้าเราป่วยอ่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ก็ไม่ได้เงินลูกเราเรียนอยู่ก็ไม่มีเงินให้ลูกเรียนอีกโอ้
ก็ ก็ไม่ได้เงิน
ใช่
โหแล้วถ้าเกิด
สงกรานต์
อืม
ปิดร้านไปเที่ยวไม่ได้
ใช
ก็
ตังค์
่
เป็นความทุกข์อีก
เป็นความทุกข์อีก
แล้วเราจะไปเที่ยวได้หรอบางทีเราต้องขายของอ่ะ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าเสื้อผ้าจะเป็น
ใช่
อืม
แฟชั่นซึ่งสามารถเปลี่ยนไปทุกๆวันใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ และยิ่งบางทีสมมตินะเราซื้อเสื้อผ้ามาเพื่อที่จะขายบางทีของตกรุ่นแล้วอ่ะขายไม่ออกแล้วขายไม่ออกเท่ากับเงินเราก็ไปจมกองอีก
ใช่ ไปจมอยู่กับสินค้านั้น
โอ้โห
ที่ต้องไปหาใหม่มามาเพิ่มอยู่ตลอดเวลา
ก็คือต้องถ้าเงินในเงินหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องเริ่ม
อืม
sale sale เสื้อผ้าตกค้างในร้าน
อ่าเซลล์ก่อน
ตั้งแต่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์จนถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เคยเซลล์แล้วค่ะ
อย่างที่พวกผู้หญิงเราชอบนะเวลาของเซลล์เลยจะชอบวิ่งไปดูกันโอ้โหบอกเลยว่าชิ้นนี้จะ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว ที่ไหนได้เป็นเสื้อผ้าที่ตกค้างนะคะ
ตกค้าง
ใช่
ค่ะ
ใช่
ตกค้างแล้วเราก็ไม่ได้เงินไปกอบไปกำกลับมาด้วยได้ได้เพียงไม่ถึงอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำไป
อื ม
ถูกต้องค่ะ
ถึงจะขาดทุนเราก็ต้องเอาเงินนั้นมาไปซื้อเสื้อผ้าล็อตใหม่มาเพื่อขายต่ออีกนะ
ถูกเพราะว่า คืองานร้านเสื้อผ้าที่บอกได้เลยว่ามันไม่สามารถทำให้เรารวยได้เพียงแต่แค่เราอยู่ได้แล้วก็มีกินมีใช้ไปวันๆ
อืมค่ะแต่ว่าธุรกิจทางสายนี้ทำให้เรารวยได้และอยู่ได้ใช่ไหมคะ
ครับนี่แหละคือคำตอบที่ชัดเจนเนาะ
และ
ค่ะ
ว่าทำไมต้องทำธุรกิจที่คลังแสงแห่งนี้และทำไมที่ต้องเป็นเครือข่าย
อืม อืม
เครือข่ายสามารถทำง่ายๆอย่างที่บอกว่าถ้าเข้ามาศึกษาจริงๆแล้วจะรู้ว่าระบบการทำงานแบบเครือข่ายเนี่ยง่ายกว่าเราเปิดร้านขายเสื้อผ้าง่ายกว่าเราเปิดร้านขายอาหารต่างๆมากมายเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ทีนี้คำว่าเครือข่ายเนี่ย ฟังดูแล้วเหมือนกับจะต้องโยงใยกันมากมายมันมากมายขนาดนั้นไหมคะ เวลาที่เราเข้ามาทำทีมตัวเราที่จะทำอยู่อะค่ะ
ก็ เยอะค่ะซึ่งเราจะต้องทำงานกับคนใช่ไหมคะถามว่าเยอะไหมจำคนต้องใช้คนจำนวนเยอะเขาเรียกถึงเรียกว่างาน
อืมค่ะ
ประสบความสำเร็จ
เครือข่าย
ใช่ค่ะเครือข่าย
ค่ะแต่ว่าใจเราก็อยู่กับ ตรงนี้นะคะไม่ทราบว่าที่ทำคังเซ็นมาใช้เวลากี่ปีแล้วคะ
รวมทั้งหมดเดือนนี้คือเก้าปีเต็มค่ะ
เก้าปีในการที่ก้าวเข้าสู่ธุรกิจของคังเซ็น
ค่ะ
อืมเก้าปี
เก้าปีเต็มๆนะครับคุณผู้ชมครับรายได้ที่ได้ตอนนี้เท่าไหร่นะครับ
รายได้รวมประมาณสามสิบห้าล้านบาท
สามสิบห้าล้านกับการทำงานเพียงเก้าปีครับคุณผู้ชมครับใครที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับเปิดร้านขายเสื้อผ้าเปิดร้านขายอาหารเปิดร้านหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยวันนี้ต้องมองเลยนะครับว่าใครทำธุรกิจเหล่านั้น
ห้าล้าน ค่ะ อ่ะ
รายได้รวมกันเก้าปีแล้วได้ถึงสามสิบห้าล้านหรือเปล่า
นาน
นี่ไม่รวมนะครับกองทุนบ้านกองทุนรถกองทุนการศึกษาของบุตรอีก
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ที่เที่ยวต่างประเทศด้วยเดี๋ยวนะคะเก้าปีนี่รวมที่ห้าปีหนีแม่ทีมด้วยไหมคะ
ไม่ไม่รวมค่ะคือใช้ที่ผ่านมาห้าปีแล้วก็เข้ามาทำธุรกิจคืนเก้าปีหมด
อ๋อ เก้าปี
จริงๆเก้าปี
ค่ะ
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 สำเร็จในปีที่เท่าไหร่ครับพี่
อ๋อ
ปีที่สี่ค่ะ
ปีที่สี่
ทำงานมาสี่ปีประสบความสำเร็จได้ระดับขั้นที่เรียกว่าเป็นผู้ระดับ
ค่ะ เป็นผู้นำสูงสุดค่ะ
ผู้นำสูงสุดโอ้โห
ผู้นำสูงสุดโอ้โหสี่ปีนี่รู้สึกว่า ยากไหมคะในความรู้สึกของเราอะค่ะที่เรามาทำ
ไม่ถ้าถ้าตอบตามจริงไม่ยากเลยค่ะ
ถ้าเทียบกับธุรกิจอื่นที่เราทำ
ใช่ค่ะเพราะว่าธุรกิจอย่างอื่นต้องบอกว่าเราทำไปสองปีสามปีห้าปี
อืม อืม
เรารู้สึกว่าธุรกิจมันตัน
ค่ะ
แล้วเราก็อยากจะเลิกใช่ไหมคะแต่งานการเซ็นไม่ใช่นะคะเรายิ่งทำแล้วเรายิ่งรักนะคะ
ค่ะ
ยิ่งโตเนี่ย
ยิ่งโตแล้วเราก็รู้สึกว่าผูกพันกับธุรกิจ
โอ้โหกำลังจะถามเลยนะคุณ
ครับ
ค่ะ
ทัศน์ว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยเขาจะบอกว่าทำไปนานๆแล้วมันจะตัน
อืม
กำลังจะถามเลยว่าตันไหม
เดี๋ยวขอประเด็นนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าดีกว่าไหมครับ
อืม พี่คำตอบมาแล้ว
คุณครูครับเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยบอกได้เลยครับคุณผู้ชมครับใครที่กำลังชมเนี่ยกำลังตาวาวเลยแหละ
ใช
อยากจะร่วม่ธุรกิจคังเซ็นในช่วงหน้าครับเราจะมาไขเคล็ดลับกันว่าทำไมถึงต้องเป็นคังเซ็น
อืม อืม
และคังเซ็นมีส่วนช่วยอะไรในการที่ทำให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จในช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะพักสักครู่ค่ะ